โบเมลดาไม่ติด แซวอาเล็กจะขอก็รีบขอ หายหน้าหายตาไปจากงานอีเวนต์สำหรับนางเอกสาวโบเมลดา เนื่องจากต้องเทคิวให้กับการถ่ายละครและภาพยนตร์ ส่วนเรื่องหัวใจยังสดใสได้กำลังใจจากแฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดช ที่หาเวลามาเติมความหวานกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดมีโอกาสเจอกับสาวโบ จึงเล่าให้ฟังว่าที่หายหน้าหายตาไป เพราะออกกองต่างจังหวัด นานๆจะออกอีเวนต์สักที แต่ความรักก็แฮปปี้ดี ยังได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ ส่วนแผนสิ้นปีนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะตนอยากสวดมนต์ข้ามปี ส่วนฝ่ายชายจะพาคุณแม่ไปเล่นสกี สำหรับแผนข่าวดีคงยังไม่มีในเร็วๆนี้ อย่างที่หลายคนตามลุ้น วางแผนไว้สักอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ถ้าฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์ก็ไม่ติด ซึ่งก่อนหน้านี้ตนก็แอบแซวอาเล็กอยู่บ่อยๆ ว่าจะขอหรือเปล่า จะมีเซอร์ไพรส์ไหม บอกเลยว่าอยู่ในสถานะจะขอก็รีบขอ ยืนยันไม่ได้กดดัน แต่นิ้วนางว่างอยู่ นอกจากนี้สาวโบยังอัปเดตอาการหลังเอ็นข้อเท้าฉีก ตอนนี้ยังมีอาการเจ็บอยู่ และใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้ แต่ไม่ได้กระทบกับงานมาก และยังลังเลว่าจะผ่าตัดไหม เพราะต้องหายหน้าไปถึง ห้า เดือนเต็มๆ แต่ก็มีโอกาสที่จะต้องผ่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังสามารถใช้ชีวิตได้ ยอมรับว่าเป็นคนถึกทนคนนึงค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ